ไปที่ข้อ 12 นะคะ ข้อ 12 ค่ะ这次演讲比赛你到底要不要参加？这次แปลว่าครั้งนี้ค่ะ这แปลว่านี่นี้นะคะ次ก็คือครั้งค่ะ เพราะฉะนั้น这次ก็คือครั้งนี้演讲แปลว่าสุนทรพจน์ค่ะ สุนทรพจน์นะคะ比赛แปลว่าการแข่งขัน演讲比赛ก็คือการแข่งขันสุนทรพจน์นั่นเองค่ะหนีก็คือคุณหรือเธอเต้าตีเว้นไว้นะเย่าบุเย่าเป็นหนึ่งในรูปแบบการตั้งคำถามค่ะ
อือฮึ
ต้องการหรือไม่ อยากหรือไม่นะคะ
หรือจะหรือไม่
ต้องการหรือว่าจะ หรือไม่ค่ะ ต้องการหรือไม่จะไหมที่จะ参加ค่ะ ที่จะเข้าร่วม
ครับ
นะคะ ทั้งหมดถ้าไม่แปลเต้าตีนะ ก็คือการแข่งขันสุนทรพจน์ในครั้งนี้เนี่ย เธอต้องการที่จะเข้าร่วมหรือไม่
อือฮึ
นะคะ แต่มันยังขาดไปตัวหนึ่งอยู่ เต้าตีแปลว่าอะไรได้เอ่ย ลองมาดู choice กันนะคะ
ครับ
choice แรกค่ะเปิ่นไหลเปิ่นไหลแปลว่าเดิมทีค่ะ หรือบางทีก็แปลว่าที่จริงแล้วก็ได้นะคะเปิ่นไหล
ครับ
ถัดไปค่ะ原来原来ตัวนี้แปลว่าที่แท้ที่จริงที่แท้
ที่จริง
ที่จริง นะคะ ที่จริงแล้วเป็นยังไง คำที่สามค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าจิ้วจิ้ง จิ้วจิ้งแปลว่ากันแน่
ในประโยคคำถามนะครับ究竟จะแปลว่ากันแน่
ค่ะ
เช่น你究竟要怎样เธอจะเอาไงกันแน่
เธอเอาไงกันแน่อือฮึ
มันจะแปลว่ากันแน่ครับ
ค่ะ
ส่วนข้อ4นะครับออกเสียงว่า 毕竟毕竟แปลว่า
ก็คือปีจิง ยัง
ยังไงเสีย
ไงแล้ว นะคะ
ยกตัวอย่างเช่น อย่าไปว่าเขาเลย他毕竟是个小孩子
เขา
ยังไงเขายังเป็นเด็กอยู่
เป็นเด็กอยู่เลยอือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อย่าไปว่าเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเต้าตี มีความหมายเดียวกับข้อไหนเอ่ย
ครับ
เราลองเอาคำพวกเนี้ยที่ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยไปใส่ตรงนี้ดูซิ การแข่งขันสุนทรพจน์ในครั้งนี้เดิมทีแล้วเธอจะเข้าร่วมหรือไม่ คิดว่าใช่ไหมหรือว่าที่แท้แล้วที่จริงแล้วเธอจะเข้าร่วมหรือไม่
อือฮึ นึกกันแน่
เธอจะเข้าร่วมกันเธอจะเข้าร่วมไหม
ประมาณว่า
สุดท้ายแล้วเธอจะเข้าร่วมไหมอ่ะว่างั้นเถอะ
ถ้าเราจะพยายามแปลคำว่ากันแน่เราไปก็คือ
อืม
จะเอาไงกันแน่การแข่งขันครั้งนี้เธอจะเข้าร่วมหรือไม่จะเอาไงกันแน่นะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
อือฮึ
หรือว่า 4D ยังไงยังไงแล้วอ่ะเธอจะเข้าร่วมยังจะเข้าร่วมไหมกันแน่โอ้โหภาษาไทยยังพูดแล้วติดขัดเลยจะได้ไหมเนี่ยข้อนี้นะคะ
ถ้าพูดแล้วภาษาไทยยังติดขัดอย่าใส่เลยนะครับอย่าใส่เด็ดขาดเลย
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าฝืนนะคะฝืน
ใช่พยายามฝืนใส่
ถ้ามันฝืนแล้วใส่ไม่ได้เราก็อย่าไปใส่เลยนะคะ
โอเค มาเรามาเลือกดูครับ น้องๆเลือกมาหรือยัง
本来原来究竟หรือว่า毕竟ดีคะ
ครับ
มีน้องตอบกันมานะคะว่า33ค่ะ คำตอบนะคะขอเฉลยเลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ3นั่นเองค่ะ
ครับ
จิวจิงนะคะเพราะเต้าตี่ตัวนี้ก็แปลว่ากันแน่เช่นกันเขาสื่อความหมายเดียวกันเลย
อือฮึ กันแน่
นะคะ
แต่เต้าตีต้องอยู่ในประโยคคำถามนะครับถึงจะสามารถสื่อกันแน่ได้
ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะจะแปลว่าการแข่งขันสุนทรพจน์ในครั้งนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเธอจะเอายังไงกันแน่จะเข้าร่วมไหมนะคะในภาษาจีนสามารถพูดอย่างนี้ได้
ครับ ใช่
นะคะ
โอเค